สวัสดี เราเทพ และเนี่ย สนุก เราสองคนอยากลองทำคลิปเที่ยวดู และนี่คือทริปแรกของช่องเราที่ดองไว้ตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมา เราไปเที่ยวเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน 10 คืน ด้วยการขี่มอไซค์ระยะทางไม่ต่ำกว่า 700 กิโล ขี่เที่ยวเป็นวงกลม ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าต้องเรียกว่าเส้นอะไร เราเน้นเที่ยวง่ายๆแล้วกัน ไม่ต้องเน้นข้อมูลอะไรมาก ทริปนี้เราจะเจออะไรบ้าง กินอะไรบ้าง พักที่ไหนบ้าง ฝากติดตามทริปนี้ของพวกเรากันด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่ผ่านเข้ามาดู หวังว่าทุกคนจะ enjoy ปะ
ยา
Happy New Year.
พี่ครับจะเอามอไซค์ขึ้นรถไฟตรงไปเลย ขอบคุณครับ ป่าทุกคน ทริปนี้เราจะเริ่มด้วยการฝากมอไซค์ขึ้นรถไฟไปเชียงใหม่นะ และนี่คือทางที่เราจะเอาเอกสารไปยื่นทำเรื่องฝากมอไซค์ขึ้นรถไฟ ต้นทางคือสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์ ใครที่อยากเอามอไซค์ไปขี่เที่ยว ลองดูขั้นตอนที่นี่ได้เลย เดี๋ยวเราสรุปให้อีกทีนะ ว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรไปยื่นบ้าง และควรเตรียมค่าใช้จ่ายไว้เท่าไหร่ จุดฝากรถมอไซค์จะอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟ จะเยื้องๆกัน ถามพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาได้เลย
สวัสดีค่ะ
ครับผมว่าไงครับ
จะขนส่งมอไซค์ไปเชียงใหม่อะค่ะ
รถกี่ซีซีเอ่ย
150ครับ
อ๋อ PCX ใช่ไหม
ใช่ครับพี่เสกครับ
โอเคขออนุญาตนะครับ บัตรมาใบเดียวก่อน รถกี่คัน
รถหนึ่งคัน
ออกคันเดียวโอเคเอามาใบเดียว
หมวกกันน็อก2ใบครับ
ครับ เป็น PCX หายนะครับหรือว่ากันไว้ถ่ายรูปเก็บไว้นะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นยอด 1246 เราจะมีค่าขนขึ้นขนลงเรียบร้อย แล้วจะมีค่าเชือกผูกมัด50 บาท จะได้เป็น 1496 นะครับ แล้วก็ค่าห่อตั้งหาก 300 ก็จะได้เป็น 1796 ตามยอดที่ผู้โดยสารสแกนจ่ายนะครับนะ ส่วนนี้ทางเรารบกวนนิดนึงเอาตัวเนี้ยไปแม็กที่มีกระจกมอไซค์ไหมที่ไปห่อแล้วก็แม็กให้เขารู้ว่ารถไปลงไหนเพราะเดี๋ยวเขาจะไปดึงออกและซีนอีกทีนึงนะ
ได้ครับ
แล้วหมวกกันน็อกวางที่รถได้เลยนะครับสองใบใช่ไหม
ได้ครับ โอเค ตอนนี้เราก็ทำเรื่องฝากมอไซค์เรียบร้อยแล้ว ทำเสร็จก็รอขึ้นรถกอล์ฟได้เลยนะ เดี๋ยวจะมีรถกอล์ฟพาเราไปส่งที่สถานีรถไฟ ส่วนเอกสารที่ต้องเตรียมมาก็จะมีบัตรประชาชนตัวจริง สำเนาเล่มทะเบียนรถ แล้วก็เงิน ส่วนค่าใช้จ่ายของเราสำหรับมอไซค์ 150 ซีซีนะ ค่าขนส่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ย 1,496 บาท แล้วก็จะมีค่าห่อ 300 รวมเป็น 1,796 บาท กลมๆก็ประมาณ 1,800 นี่แหละ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงสถานีรถไฟแล้ว ตอนที่เรามาถึงนี่เราเผื่อเวลาไป 2-3 ชั่วโมงเลยนะ พวกเรากลัวว่าตู้ฝากรถมอเตอร์ไซค์รถไฟจะเต็ม พวกเราก็เลยเผื่อเวลามาเยอะเลย เพราะวันที่เดินทางเนี่ยก็ใกล้ๆจะวันหยุดปีใหม่พอดี ในสถานีรถไฟก็จะมีศูนย์อาหารอยู่นะ เราก็เลยมานั่งกินข้าวหมูแดง กับก๋วยเตี๋ยวกันก่อน เนี่ย
สภาพกระเป๋า ไปเชียงใหม่10 วัน
ที่นี่มีของกินให้เลือกอีกเยอะเลย เราว่าสะดวกดี สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ามาสถานีรถไฟเนี่ยมีอะไรให้ทำบ้าง เดี๋ยวเราจะรีวิวสั้นๆให้ ที่นี่ก็จะมีร้านขายขนมของฝากโดนัทวอฟเฟิลกาแฟ ซื้อแล้วก็เลือกที่นั่งกินได้ตามสบายเลย มีที่นั่งให้เลือกเยอะมาก แต่ว่าเราเลือกรอแบบนี้แล้วกัน นี่ 3 2 1ทุกคนที่นี่มีจุดชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วยนะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวร้อนเลย แอร์เย็นหลับสบายมาก เราลองให้แล้ว แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาขึ้นรถไฟแล้ว เจ้าหน้าที่จะประกาศเรียก เราก็มาเข้าแถวรอเพื่อเช็คอินได้เลย ส่วนใครที่จองออนไลน์แบบเราก็เปิด QR code รอสแกนเพื่อเข้าประตูได้เลย ตรงทางเข้าจะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยบอกวิธีอยู่ สะดวกมาก ไปทางไหนวะ อ่ะเจอลิฟต์หนึ่ง ฝั่งครับ ไม่มีครับ
109รถไฟนอน อันนี้เหรอคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงขบวนรถไฟที่เราจองกันละ จะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือตลอดทางเลยนะ ไม่ต้องกลัวหลง ขบวนที่เราจองได้จะเป็นตู้นอนแบบเก่านะ เราจองกันล่วงหน้า 1-2 เดือนเลย แต่ก็เกือบไม่ทัน เราได้ที่นั่งห่างกันคนละตู้ ตอนจองว่างแค่ตู้ละที่ด้วย โอเค รอไม่นานเนี่ยรถไฟก็ออก เราจองมารอบบ่าย 2นะ ระหว่างทางก็จะมีอาหารขายอยู่ตลอดเวลา ขึ้นมาไม่ต้องกลัวอดเลย แล้วก็เราจะถึงเชียงใหม่ประมาณตี 4นี่สำหรับใครที่เตรียมตัวเดินทางในช่วงเทศกาลนะ เราแนะนำให้จองล่วงหน้า 4-5 เดือนเลย เดี๋ยวจะไม่มีที่ให้เลือกแบบเรา อ่ะ นั่งแป๊บเดียวก็เย็นละ เดี๋ยวก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาเตรียมที่นอนให้เรา แต่เราสองคนได้ไปเตียงบน ไม่เห็นวิวอะไรเลย แต่กลางคืนเราก็ไม่ได้เห็นอะไรอยู่แล้วแหละ ไม่เป็นไรหรอก แผนคือเดี๋ยวลงรถไปน่ะ เราจะไปเปิดห้องอาบน้ำแล้วก็พักสายตาสักหน่อย ถึงแล้ว
อยากแปรงฟันมากเลย
ไปเอามอไซค์ อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟเชียงใหม่แล้วนะทุกคน เรา มาโดยการ เอารถไฟขึ้นมอไซค์ <laughs> ไม่ใช่ เอามอไซค์ขึ้นรถไฟ
เอาแต่เช้าเลยเหรอ
ก็ตอนนี้กำลังจะเดินไปเอา มอไซค์อ่ะ ก็เดี๋ยว
ตรงไหนอ่ะ
ลองไปถามเจ้าหน้าที่ดู
แต่ว่าตู้มอเรามันก็ต้อง
น่าจะต้องเดินไปถามข้างหน้าสุดอะเราว่า เขาบอกว่ามาพร้อมกับขบวนที่เรา นั่งมาเลยนี่ใช่ปะ
อืม ใช่ ติดต่อรับสินค้าตรงไหนเหรอคะ
มอไซค์อะครับ
โอเค
อ๋อโอเค
รับมอเตอร์ไซค์
โอเค ตอนนี้เราก็ได้รถมอไซค์แล้วละ เขาห่อ bubble มาให้อย่างดีเลยนะ แต่สำหรับใครที่ไม่ต้องการห่อ bubble ก็จะประหยัดงบไปได้อีกนิดนึง แต่เราว่าห่อเหอะ เพราะว่าถ้าไม่ห่อเราต้องเอาหมวกกันน็อกขึ้นรถไฟมาเองอะ อ๋อ แล้วความโชคดีของเราอย่างหนึ่งคือเราได้รถไฟขบวนที่มีตู้ขนส่ง พอมาถึงเนี่ยเราเลยรอรับมอไซค์เราได้เลย และใครที่สงสัยว่ารถมอไซค์เราเนี่ยจะถึงรอบกี่โมง เราสามารถแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะว่าตั๋วที่เรานั่งมาเนี่ยถึงปลายทางกี่โมง แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะบอกเราว่ามอไซค์ของเราเนี่ยจะได้รอบกี่โมง แล้วก็จะฝากมอไซค์ขึ้นรถไฟเขาไม่มีให้จองนะ เราเลยต้องเผื่อเวลาไปเยอะๆหน่อย เดี๋ยวตู้ฝากของจะเต็มเอา แล้วบนเนี้ยเขาห้ามขี่มอไซค์นะ เราเลยต้องเข็นลงเอา แล้วค่อยสตาร์ทเอาข้างล่าง ไป ตี 4:44ถึงตัวเมืองเชียงใหม่ <laughs> ไปกันต่อ ครับหลังจากที่เรา อยู่ตรง ทางรถไฟ ลงจากรถไฟก็ มาเปิดห้องอาบน้ำแบบหนึ่งครับ มันก็สภาพก็จะเย็นๆนะ ประมาณนี้ นี่ก็จะเริ่มการไปเที่ยวจริงๆละ จะกินก่อนเลย
เราต้องไปโรงแรมก่อนใช่ไหม เอาของไปฝากหรือว่าจะไปกินเลย
ใช่เอาไปกินเลยดีกว่า ไปกินก่อนดีกว่า เดี๋ยว มันปิด ร้านที่เราจะไปร้านแรกคือเนื้อสะเต๊ะใต้ต้นข่อย เปิดแต่เช้า เห็นว่าขายไม่กี่ชั่วโมงก็หมด ขอลองหน่อยอร่อยเปล่า ตอนนี้เราก็ถึงร้านคลองแม่ข่อย <laughs> ไม่ใช่อะไรวะ หมูสะเต๊ะต้นข่อย ก็รอคิวอยู่ เราเจอดาราเรา อินฟูอะเราไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆเกรงใจเขาถ่ายจากตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราก็จะมากินนั่นแหละหมู เนื้อสะเต๊ะ ลองดู พูดพร้อมกันว่า
หมดแล้ว
หมด โอเค แผนมันเปลี่ยนกันได้ เราเลยตัดสินใจกันว่าเราจะลองไปกินอาหารเช้าที่ร้าน7 โมงดู เห็นรีวิวว่าอร่อยเหมือนกัน
สองคนค่ะ ได้ได้ค่ะ
พอมาถึงร้านแป๊บเดียวก็ได้โต๊ะเลย อ่ะ อันนี้เมนูอาหารนะ เผื่อใครอยากดูเมนูก่อนจะมาลอง เขาจะมีอาหารทั้งคาวทั้งหวานเลยอะน่ากินไปหมดจบได้ในที่เดียวเลย อยากสั่งทั้งเล่ม แต่ก็กินกันไม่ไหวแน่ๆแหละ ส่วนรายการอาหารก็ตามในเมนูนี้เลยนะ และเมนูที่เราสั่งก็จะมีขนมจีนน้ำเงี้ยว ก๋วยจับยวน ข้าวจี่ปาเตเวียงจันทน์ ขนมปังสังขยา รสชาติทุกอย่างดีเลยอะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวเข้มข้นมาก เครื่องแน่นยันคำสุดท้ายเลย ก๋วยจับยวนน่ะน้ำซุปหอมมาก เครื่องแน่นเหมือนกันนะ สดได้คล่องคอมากๆ ข้าวจี่ปาเตจะมีผักดองใส่มาด้วย ใครชอบเปรี้ยวก็อร่อยเลยแหละ ปิดท้ายด้วยขนมปังสังขยาหนึบๆหน่อย จบ ไปต่อร้านกาแฟ ก่อนออกก็ถ่ายรูปก่อนสักหน่อย อ่ะ แล้วเราก็มากินกาแฟกันที่ Roastery Cafe นะ ร้านประจำของพวกเรา แล้วก็คงจะเป็นร้านประจำของใครอีกหลายๆคนแน่ๆแหละ พอเข้ามาแล้วไม่ต้องเดาอ่ะว่ากาแฟจะอร่อยไหม แล้วพอได้โต๊ะก็ไปสั่งกาแฟกัน ที่นี่เขาเป็นร้านที่เคยได้แชมป์อะไรสักอย่างเกี่ยวกับกาแฟนี่แหละ เราจำไม่ได้ แต่ว่าอร่อย เราจำได้แค่อร่อย <laughs> แล้วแนะนำเลย ถ้าใครยังไม่เคยลองกาแฟของที่นี่ต้องลอง ขอเริ่มต้นทริปกับกาแฟแซ่บๆก่อนแล้วกัน เมนูเขาก็จะมีพวกอเมริกาโน่ลาเต้อะไรพวกนี้แหละปกติเลย แต่เขาทำให้กาแฟอร่อยได้มากกว่าปกตินั่นแหละโคตรเจ๋ง บรรยากาศร้านก็จะเป็นแบบแนวเท่ๆหน่อยนะ
อร่อย อร่อยไหม
แม่งเป็นเอกลักษณ์มาก ไม่เคยเจอ dirty แบบนี้ ยังไงก็ต้องมากินที่นี่ มันไม่เหมือนร้าน อื่นไม่รู้ทำไม
เรากำลังจะไปไหนกัน
ไปดอยคำไง
ไปทำอะไรคะ ไปขอหวยค่ะ อ้าวไหนๆก็มาเชียงใหม่แล้วอะ มาถึงเชียงใหม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องเห็นใจเรา
เห็นใจเราอะ
<laughs> เห็นใจเรามั่งต้องให้เลขเด็กเรามั่งอะ
ไปเจอที่นู่นเลย ดอยคำไปเปิดแมป
ไปจ้า
เท่าไหร่ครับถ้ารถแดง
มีรถขึ้นไปใช่ไหมคะ
ต่อคนคนละ20
เอ้าขี่รถแดงเลยเหรอ
อ๋อเออขึ้นรถ
ครับขอบคุณครับ
เอ๊ะแต่เราขี่รถขึ้นไปไม่ได้ใช่ปะ
อย่าเลยน้ำมันจะหมดละ
ใช่ไหมแต่เราไม่เคยเดินขึ้นอะ
รถคันแรกครับผม
โอเค
ขึ้นซาวลงซาว
โอเค ครั้งแรก
ตอนแรกคิดว่าจะรอคนเต็มรถหรือเปล่านะ
วันนี้เราจะได้เลขเด็ดไหม
คิดว่าไง
ไม่รู้ เราต้องมีความหวัง
เอาจริงครับเขาเอาจริง เขาเอาจริงนะ ปกติวัดไม่เข้าถ้าเข้าทีไรต้องมีผลประโยชน์ตลอด
ระวังรถ
<laughs> เข้าแล้วต้องมีผลประโยชน์แลกเปลี่ยนนะถึงจะเข้า แหม
ยังไง
จุดชมวิว
ว้าว
อันนั้นพัทยา
ไม่ใช่ <laughs> เชียงใหม่
ไม่ใช่ เชียงใหม่ ได้มาคนละชุด ก็ต่อไปก็ ขี่อีก2 ชั่วโมงไปม่อนเงาะนะทุกคน ปะม่อนเงาะ ม่อนเงาะอยู่ห่างกับตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยประมาณ2 ชั่วโมงนะวิ่งไปทางเดียวกับดอยกุบกับเลยทุกคน เลี้ยวซ้ายสี่แยกที่จะไปแม่ฮ่องสอนเลย เปิดแมปได้เลยง่ายสุด ที่พักม่อนเงาะที่เรากำลังเดินทางไปคือหลงไหลโฮมสเตย์ ก่อนที่เราจะเลือกหลงไหลโฮมสเตย์เนี่ยเราดูกันไว้หลายที่แล้วแหละ เขามีหลายโฮมสเตย์มาก สวยๆทั้งนั้นแหละ ลองไปดูได้เลย แต่ที่เราเลือกที่นี่อ่ะเพราะเขาจะมีพื้นที่ด้านล่างให้เดินเล่นถ่ายรูปอยู่ด้วย เราว่าน่ารักดี เลยเลือกเป็นที่นี่ แล้ววิวจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราถ่ายให้ดู ค่าห้องของหลงไหลเนี่ยจะอยู่ที่ 3,300 นะ เขาจะมีห้องให้เลือกอยู่หลายแบบเลย ยังไงก็ลองเข้าไปดูที่เพจเขาได้เลย
ว้าวสวยมากอ่ะ อุ้ยปวดขาเลยอ่ะ นั่งมอไซค์มา โห หลังหนึ่งคือหลังไหนวะ โอเค โอเค ว้าว โซจึ้ง วิวแบบโซจึ้ง โอ้วะ มีพัดลม มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะ กระจก
ห้องน้ำที่นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยทุกคน ทั้งน้ำอาบแล้วก็อ่างน้ำด้านนอกเลย รอดละคืนนี้ไม่ต้องกลัวหนาว
ตรงปก ม่อนเงาะ
ไปไหนอ่ะ นี่
เอ้า ทางลงมันก็ชันเหมือนกันเนาะเธอ อย่างชันอะ ที่พักของเรา สวยอะ
How far to reach? For our dreams. Thirsty hearts, battling the fears,
แล้วต่อ ไป
tearing us apart.
ที่นี่แบบสมควรมาใช้เวลาอยู่ มากๆเลยอะแบบ เขา ให้เช็คอินตั้งแต่บ่ายสองอะจริงๆควรจะมาถึงแต่บ่ายสองเลยผมว่านะ ผมเสียดายมากแต่ว่าคิดว่าต้องมาอีกอะฮะ อันนี้คือวิว ขนาดนี้ก็น่าจะประมาณ5 โมงครับ5 โมง แสงตอน5 โมง ก็คิดว่าพระอาทิตย์น่าจะขึ้นตรงนี้นะฮะ แถวๆเนี้ย ตอนเช้าก็จะอาจจะย้อนแสงถ้าใครอยากจะถ่ายรูปหรือว่าอะไรก็อาจจะต้องมาตอนเย็นหน่อย สวยมาก หลายๆตรงก็จะมีที่พัก อีก แต่ว่าก็ไม่รู้ชื่ออะไรนะฮะแต่ว่าเห็นขามาที่จูเลียตแคมป์แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยฮะมาทางเดียวกันนะ ทางมาก็ค่อนข้างที่จะชัน ไม่ได้ยากทางง่าย แต่ว่า มันชันมันขึ้นสุดลงสุดเลย ก็ระมัดระวังนะครับถ้ามา
เหนื่อยไหม หิวข้าวอ่ะ
And they may doubt us when we lose our way.
พรุ่งนี้เราไปไหนต่อนะ
กลับไง
เดินทางกี่นาทีนะลืมอ่ะ
ชั่วโมงครึ่ง
จากเนี่ย
ต้องลงจากนี่ประมาณ9 โมง
9 โมงเลยเหรอ
9 โมง10 โมง
เดี๋ยวต้องถามเขาอีกทีนึงว่าเขาจะมารับกี่โมง
ใช่ใช่ เพราะว่าลงจากนี่ไปก็ ไปแวะฟาเวย์ใช่ปะล่ะ
อืม
นั่ง รอเวลาขึ้นกุบกับ
ดีอ่ะ เห็นเชียงดาวด้วยนิดนึง
ซึ่งจริงๆก็ไม่รู้นะว่าใช่จริงหรือเปล่า
ใช่
พูดพูดไปแล้ว
เดี๋ยวถามเขา
พูดไปแล้วด้วยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
เพราะว่ามันใช่เชียงดาว
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
อืม เชียงดาวแน่นอน อันนั้น
เขาบอกอ๋อไม่ใช่ค่ะ มันแมะค่ะ
มันแม้ มันแม้คือ อร่อยว่ะ
นั่งกินหมูกระทะมองวิวเพลินๆ แป๊บเดียวก็ใกล้ค่ำละ อาหารและเครื่องดื่มที่สั่งให้เขามาส่งก็มาพอดี อ๋อ ค่าหมูกระทะที่นี่ชุดละ 450 นะ ถ้าจำไม่ผิด รสชาติก็ใช้ได้เลย ส่วนราคาอาหารตามสั่งของที่นี่ก็ปกติเลย ไม่ได้ชาร์จอะไรเยอะ ราคาตามที่พักชิลๆแบบปกติเลยอะทุกคน
7 โมงเช้าที่ดอยม่อนเงาะ
สวัสดีทุกคน ตอนนี้น่าจะ 8-9 โมงแล้วอะ จะให้ดูทะเลหมอกที่ขึ้น อันนี้คือตอน 8-9 โมงนะ ยังมีอยู่เลย ตรงนู้นคือจะขาวเลยแบบเต็มเลยอะ แล้วเขาก็เหมือนจะเข้าช่องเขามาเรื่อยๆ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 ตรงนู้นเลย พระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้นะ ตรงนี้พระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้สำหรับใครที่วางแผนถ่ายรูปหรือว่า อยากจะได้แสงสวยๆก็ลองคำนวณดู และนี่อาหารเช้าข้าวต้มหมูหอมๆกับอากาศเย็นๆ หลังจากกินข้าวเสร็จก็แช่น้ำอุ่นอาบน้ำถ่ายรูปแต่งตัว เตรียมออกเดินทางกันต่อเลย
เธอให้เราช่วยอะไรเปล่า ให้เราช่วยอะไรไหม
รู้ว่าอยากช่วยแต่ไม่เป็นไร
รออยู่ตรงนี้นะ
ขอบคุณทุกคนที่ ผ่านเข้ามาดู ต่อไปเราก็จะไปกุบกับกัน